สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผิดหวังหนุ่มกะลา FC ถล่มเม้นจูนลั่นแฮชแท็กทีมเมียหลวงทนายฟ้องเมียน้อย10 ล้านจากกรณีเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวงที่ญี่ปุ่นเรื่องราวสนั่นวงการบันเทิงทั้งโลกโซเชียลไปขุดคลิปขุดภาพต่างๆนานากับผู้หญิงที่ไม่ใช่ภรรยาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ก่อนที่ล่าสุดวันที่19มิถุนายนหนุ่มกะลาจะออกมาไลฟ์แถลงยอมรับผิดทั้งหมดโดยบอกว่าแยกกับภรรยามา2 ปีแล้วโดยกำลังมีการพูดคุยเรื่องการหย่ากันนั้นด้านแฟนๆต่างเข้าไปคอมเมนต์แสดงความผิดหวังกันเป็นจำนวนมากทั้งยังบอกว่าให้ขอโทษภรรยาบ้างทั้งผิดหวัง2 ปีแยกกับภรรยาแต่ยังไม่หย่าแล้วไปมีอีกคนเหรอแยกกันอยู่ตั้งแต่มีลูกเลยเหรอไม่สงสารลูกบ้างเหรอเสียดายเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาทำไมไม่เลือกลูกเลือกเมียเป็นต้นด้านจูนภรรยาของหนุ่มกะลาก็ออกมาโพสต์หลังสามีแถลงยอมรับผิดด้วยว่าขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะตอบไม่หมดจริงๆแต่ความจริงก็คือความจริงค่ะต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจอะไรผิดอะไรถูกก็ขอให้ว่ากันไปตามกฎหมายเพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลาอ่อนแอจริงๆแล้วค่ะขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะ #ทีมเมียหลวงล่าสุดเพจเจ๊มอย108แคป TikTok ของทนายพัฒน์ที่ทำคดีครอบครัวพร้อมแคปชั่นว่าเจอกันในศาลนะเมียน้อยทนายไม่ได้กล่าวเมียหลวงกล่าวโดยพบว่าทนายพัฒน์ก่อนหน้านี้โพสต์ข้อความมีนัดคุยกับเมียหลวงนักร้องดังวันนี้เวลา 13 นาฬิกาอุ๊ยในขณะที่ TikTok ของทนายพัฒน์ระบุว่าวันนี้ได้ฟังเรื่องราวเมียหลวงของนักร้องเสียงนุ่มคนดังแล้วถึงที่มาที่ไปของปัญหาครอบครัวซึ่งเธอก็ปกป้องครอบครัวเต็มที่แต่มือที่3อยู่ไม่เป็นและพยายามเปิดตัวเองจนเรื่องดังขึ้นมาเสียดายความเป็นสุภาพบุรุษนะนับหนึ่งกับครอบครัวกับเมียพอตั้งตัวได้มีชื่อเสียงเจอ FC เปไปเปมาแพ้อำนาจเงินหลงเงินจนลืมครอบครัวและเมียที่อยู่เคียงข้างขอออกหนังสือเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยคนรวยจำนวน10 ล้านบาทให้เวลา3 วันก่อนนะถ้าไม่จ่ายฟ้องจ้าให้โอกาสตามลำดับขณะที่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เชียร์และให้กำลังใจแม่จูนกันรัวๆบางก็เชียร์ฟ้อง50 ล้านเลยอาทิขอให้แม่จูนอดทนหนักแน่นนะคะกำลังใจอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งกำลังใจนะคะแม่จูนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้อยไปค่ะแม่จูน50 ล้านไปเลยค่ะแม่นางรวยเล่นใหญ่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า50 ล้านไปค่ะเอาความรักของลูกเราไปคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า10 ล้านยังน้อยไปค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า 40-50 ล้านค่ะน้อยออกรวยขนาดนั้นคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้นะคะเมื่อเวลาผ่านไปคุณจูนจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นกำลังใจให้แม่จูนค่ะเป็นต้นซึ่งล่าสุดวันที่ 20 มิถุนายนเรื่องเล่าเช้านี้รายงานว่ามีการสอบถามไปยังทนายพัฒน์ยืนยันว่ามีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย10 ล้านบาทจริงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ